มาครับทำความสะอาด บ่อกบนะครับ เตรียมเพาะพันธุ์เย็นนี้ครับผม นี่ เอฟเอฟทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเอออ้วนๆเอฟเอฟทั้งนั้นเลยครับนี่ สิบสี่ตัวนะครับ อ่านะครับ เติมน้ำแข็งใส่บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบนะครับ อ่าเติมเลยครับ เติมเลย เติมน้ำแข็งเลยครับ อ้าวเติมเติม อ่าโอเคครับ ใส่อีกนะครับ ผมจะใส่ ยี่สิบกิโลนะครับ นี่ครับ ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์สมภูรณ์นะครับเนี่ย ละลายน้ำแข็งนะครับนี่กำลังจะผสมพันธุ์กบนะครับ วันนี้ เติมน้ำแข็งยี่สิบกิโลนะครับ นี่นะครับผม มาครับช้อนไข่ครับผม
ครับ
นี่นะครับไข่กบ
ครับผม
ช้อนไข่นะครับ
ถอนกบครับ
เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่เครื่องฟักนะครับ โอเค
ครับ
นุ่มมากเลย
มาบัง
โอ้โหมาตรงนี้ยิ่งเยอะ ถึงร้อยฟองไหมเนี่ย
โอ้ยผมว่าเกินแล้วมั้ง
อืม
อันนี้คือขั้นตอนการเติมน้ำนะครับเข้ากระบะเพื่อที่จะเพิ่มออกซิเจนให้น้ำนะครับผม หว่านไข่ครับทีนี้ อ่าโอเคครับ การเติมน้ำ
เติมน้ำนะครับ อ่า อ่ายี่สิบวิ
เปิดไฟเพื่อ ให้ อุณหภูมิน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ ที่สามสิบแปดองศานะครับผม นะครับ ทั้งชั้นบนชั้นล่างนะครับ นี่ครับผม ก็ไข่ก็จะจมน้ำแบบนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ย สีน้ำตาลน้ำตาลกลมๆนะครับ อีกหน่อยก็เขาก็จะเริ่มวิวัฒนาการ ก็จะเหมือนเม็ดงานะครับ ครับหลังจากปฏิสนธิไปสิบสองชั่วโมงนะครับที่อยู่ในเครื่องฟัก ไข่กบของเรานะครับนี่ไข่จมนะครับ ดูครับนี่เป็นเม็ดงาแล้วครับ เห็นกระดูกสันหลังแล้ว นี่นะครับ ไข่ก็จะจมอยู่ในน้ำนะครับผม นี่โอเคครับ ผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหรือหนึ่งวันนั่นเองนะครับนี่ อ่า เป็นลูกออสแล้วนะครับ นี่ โอเคครับเต็มเลยนะครับ เยอะมากครับผม ดูครับ ดูประสิทธิภาพของเครื่องช่วยฟักไข่กบนะครับผม นี่ ก็ วงจรยังทำงานปกตินะครับ นี่เครื่องช่วยฟักไข่กบนะครับ ดูครับผม โหเยอะมากนะครับ เปอร์เซ็นต์การฟัก ดีมากนะครับ ลูกออสแข็งแรงนะครับ สามารถว่ายวิ่งไปวิ่งมาได้แล้วนะครับ นี่ครับ นี่กระบะที่หนึ่งนะครับ นี่ครับกระบะที่สองนะครับ โอ้โหเยอะครับผม นี่ เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ดุกดิกดุกดิกอยู่ใช่หมดเลยนะครับ สวัสดีครับ ผ่านไปสองวันครึ่งนะครับ นี่